สวัสดีค่ะ ชื่อข้าวปุ้นค่ะ ปัจจุบันศึกษาต่ออยู่ที่วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม มศว ค่ะ ลงคอร์ส GED ตัวต่อตัวกับทาง CHULATUTOR ค่ะ เพราะว่าเป็นสถาบันที่เปิดมานานค่ะ แล้วก็มีความน่าเชื่อถือได้ อีกอย่างหนูก็เชื่อมั่นในการสอนของพี่ๆด้วยค่ะ มีเพื่อนแนะนำมาค่ะ รู้สึกว่าพี่ติวเตอร์สอนดีมากค่ะ คือที่ติวกับที่เจอในข้อสอบคือเหมือนกันเป๊ะเลย แล้วก็พี่ติวเตอร์ติวได้ตรงจุดมากๆค่ะ แล้วก็พี่ติวเตอร์ก็ใจดีมากๆด้วย ตอนนี้ก็สอบผ่านได้วุฒิม.ปลายแล้วค่ะ ก็แนะนำที่ CHULATUTOR เลยค่ะ เพราะว่าพี่ๆสอนได้ตรงจุดมากๆ หลังหนูเรียนจบไปหนูสอบครั้งเดียวผ่านเลยค่ะ